ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะ เติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผม ก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้มาเทียบค่าพลัง Kulusevski นะครับผม ก็ทำไมมีเยอะไม่เยอะนะหกเวอร์ชันนะครับผม Kulusevski นะสไตล์ก็จะเป็น roaming flank น่าจะน่าจะหมดเลยมั้งผมว่านะน่าจะหมดเลยมั้ง roaming flank Kulusevski ยังไม่ได้เล่นเหมือนกันนะที่แรกมา ที่แรกมายังไม่ได้เล่นเหมือนกันเนี่ย roaming flank roaming flank โอเค roaming flank หมดเลยนะครับผม หาตัวที่ดีที่สุดก่อนแล้วกันนะโอเค อืม ฟีเจอร์เขียวนะ ฟีเจอร์เขียวแต่ standard แม่ง ball control กับเล่นบอลกับตัวค่อนข้างดีเลยอ่ะนะ standard ก็ดีแต่ส่วนใหญ่คนไม่ค่อยใช้กันนะ Kulusevski ในตำแหน่งนี้ที่คนใช้ส่วนใหญ่ก็เป็นใครอ่ะเบคแฮมปะถ้าเป็น epic นะ ถ้าเป็นตัว feature ก็อาจจะเป็นเมสซี่ ส่วนตัวผมก็ใช้เมสซี่ในตำแหน่งนี้ อย่างน้อยๆก็มีทีเด็ดก็คือปั่นโค้งๆในบางจังหวะ แต่ Kulusevski เนี่ยเป็นเป็น roaming flank นะ roaming flank อืม ได้เลี้ยงบอลโอเคนะฟีเจอร์เขียวดีสุดนะตอนนี้ ฟีเจอร์เขียวดีสุดณตอนนี้ อันนี้เทียบไปอย่างว่า เก้าสิบสี่ เก้าสิบสี่ เก้าสิบสี่กับ เก้าสิบสี่เหรอ ได้เกมรุก ได้ ball control ได้บอลกับตัวนะครับผม ได้พลังการยิงได้ stamina เวอร์ชันนี้ได้เลี้ยงบอล ได้จ่ายบอลได้จบสกอร์ โอ้โห ต้องไปทางตัวนี้ว่ะ ฟีเจอร์เขียวดีกว่านะครับผม ฟีเจอร์เขียวดีกว่า โอ้โห โอ้โหเวอร์ชันนี้ ball control กินขาดนะครับผม อืมอืมเวอร์ชันนี้ก็ครองบอลค่อนข้างติดเท้าเลยนะครับผมนะแต่เวอร์ชันนี้หลากหลายจริงว่ะ หลากหลายจริงนะหลากหลายจริงอือเวอร์ชันนี้มันจะได้ได้จบสกอร์นะได้จบสกอร์ได้สองสั้นเปิดบอลความโค้งความเร็วนะครับผม แต่ว่าฉันได้ได้ได้ครองบอลปะเอาละจะไปทางไหน จะไปทางไหน roaming flank เพราะเพราะว่าสไตล์นี้เนี่ยมันไม่ได้อยู่ริมเส้นนะ คือมันยืนริมเส้นก็จริงแต่ มันไม่ได้วิ่งขึ้นริมเส้น มันจะวิ่งแบบวิ่งขึ้นแบบเยื้องๆเข้าเข้าหากรอบเขตโทษอะนะแต่มันก็ไม่ได้ขึ้นสูงขนาดนั้นนะนะครับผม อืม โอ้โห ยากว่ะสองเวอร์ชันนี้ ได้คนละแบบนะ เอาจริง ได้คนละแบบนะนะฟีเจอร์เขียวนี่เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ ให้ตัว เก้าสิบห้า ก่อนแล้วกันนะครับผม เก้าสิบห้า เจอ เก้าสิบห้า ตัวล่าสุด เฮ้ย เท่ากันเลยเหรอ โอ้ต่างแค่เลี้ยงบอล โอ้โห อื้อหือ อื้อหือ นะฮะ โอ้โหส่งเวอร์ชันนี้ ถ้าเอาจริงนะ เท่ากันนะ ไม่ต่างกันมากอ่ะ ไม่ไม่ต่างกันมาก ได้เลี้ยงบอลได้ speed ต้น นะครับผม ได้เลี้ยงบอลได้ speed ต้น อือหือ แต่ถ้าส่วนตัวให้ผมเลือกใช้ผมก็ใช้ตัวเลี้ยงบอลนะ แต่จริงแม่งสูสีนะครับผม เป็นสองเวอร์ชันที่ดีที่สุดแล้วกันนะครับผม เป็นสองเวอร์ชันที่ดีที่สุดสำหรับ Kulusevski นะฮะ แต่ฟีเจอร์เขียวเวอร์ชันเนี้ยน่าเล่นชิบเป๋ง นะ น่าเล่นตรงที่ว่า มันมันได้จบสกอร์ที่ค่อนข้างคมนะ ค่อนข้างคมนะ รวม boost ก็ แปดสิบ บวกบวกนะครับผม แปดสิบ บวกบวกแล้วก็ได้ความเร็วที่ดีกว่านะครับผมเวอร์ชันฟีเจอร์เขียวน่าเล่นนะฮะแต่ตัวที่ดีที่สุดก็จะเป็น อ่าสองเวอร์ชันนี้นะครับผม เก้าสิบห้า นะ เก้าสิบห้า สองเวอร์ชันนี้ที่เป็นตัวที่ดีที่สุดนะครับผมตัวล่าสุดนั่นแหละนะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย let's